กระบี่มือหนึ่ง
ผู้จ๋า
อุ้ยศาสนา
ถ้าอยากดูลิงต้องไปดูที่ไหน
ภาคใต้
พิษภาคเหนือเชียงใหม่บ้านน้องเจ้า
ไปงั้นไปเลยก็ได้อยากดูอยู่เหมือนกันไปเลยไป
เฮ้ยผิดคอนเซ็ปต์ปะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมไม่ตื่นเต้นเลยไม่ถามเลยว่าเรื่องราวเป็นยังไงอะ
เอ้า ก็ไปรอดูเรื่องก่อนแล้วค่อยตื่นเต้นตอนนั้นไม่ได้เหรอเปียบางทีก็อยากดูภาพแล้วค่อยมาเล่าไงคือแบบยังไม่ได้ตื่นเต้นอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันแปลกไปพี่มันแปลกไปคือถามนิดนึงแทนคุณผู้ชมก็ได้ไม่คิดหรอกคุณผู้ชมอยากรู้ก็ได้ว่าทำไมลิงมันเรื่องราวมันเป็นยังไงไง
อืมอืมอืม
โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอยากดูแล้วใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวเราไปดูกันแต่ต้องบอกนะคะว่าคุณผู้ชมจะต้องงงกับความแสนรู้ของลิงที่ Monkey Center แน่นอนไปชมกันเลยค่ะ
มือหนึ่งไร้เทียมทาน
คุณผู้ชมคงทราบกันดีอยู่แล้วถึงความฉลาดแสนรู้ของลิงที่ได้ชื่อว่ามีสปีชีส์ใกล้เคียงกับมนุษย์เรามากที่สุดแต่ถ้าใครที่เข้าใจว่าลิงจะมีเฉพาะภาคใต้เท่านั้น คุณคิดผิดแล้วล่ะครับเพราะวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อบุกมายังศูนย์ฝึกลิง Monkey Center สถานที่รวบรวมลิงและโชว์ลิงอันดับต้นๆของเชียงใหม่ และผมก็ต้องขอแนะนำให้รู้จักกับพวกเขาเหล่านี้ปรมาจารย์สยบลิงจ๋อ เพียงแค่เอ่ยชื่อลุงมุ้ย <laughs> รับรองว่าคนในวงการฝึกลิงต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีแน่นอนเพราะกว่า 40 ปีแล้วล่ะครับที่ลุงมุ้ยคร่ำวอดอยู่ในวงการนี้อย่างไม่ห่างหาย และในทุกวันก็จะต้องคอยดูแลให้อาหารน้องลิงทุกเช้าเย็น ว้ายลิงที่นี่เขาไม่ชอบกินกล้วยนะครับแต่กินข้าวเหนียว <laughs> แหมสมกับเป็นลิงเชียงใหม่จริงๆพอให้อาหารแล้วก็ต้องคอยดูแลเรื่องสุขอนามัยและก็ความสะอาดซึ่งจริงๆแล้วที่ลุงมุ้ยฝึกทั้งลิงและก็ฝึกทั้งคนที่จะไปฝึกลิงอีกทีแหมซับซ้อนเหลือเกินว่าแต่ฝึกคนหรือว่าฝึกลิงอันไหนมันยากกว่ากันครับลุง
โอ้คนฝึกยาก เคยฝึกมาเยอะแล้วฝึกไม่ได้ ท้อนะฝึกคนแล้วท้อฝึกลิงเนี่ย วันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ได้มะรืนนี้ไม่ได้ต้องได้วันหนึ่งสมมุติว่าเขานอนตื่นสายเนาะ ปลุกเรียกให้มาทำงานนะพรุ่งนี้ ก็เหมือนเดิมปลุกพรุ่งนี้อีกเรียกพรุ่งนี้ก็มะรืนนี้ก็ยังเหมือนเดิม ปีนี้ก็ยังเหมือนเดิม มันทำไม่ได้ เคยทำมาแล้วเยอะเรื่องฝึกสอนคนไม่ทำไม่ได้ยอม แต่ลิงไม่กลัวกับลิงไม่กลัวสอนได้อยู่ ให้ดื้อให้ดุยังไงก็ทำได้อยู่
โอ้โหเอ่ยปากมาซะขนาดนี้ก็ต้องยอมคุณลุงเขาละครับสำหรับลิงที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นลิงกังอายุราว 2-15 ปีล้วนเป็นเพศผู้ทั้งสิ้นเพราะตัวผู้นั้นมีกำลังวังชาแล้วก็เหมาะสมกับการฝึกวิทยายุทธมากกว่า และดูเหมือนว่าลิงที่นี่จะ friendly มากเลยนะครับแหมแขกไปใครมาพวกมันจะคอยเข้ามาต้อนรับ ทั้งไซทั้ง say hello ทั้งโจจบ น่าเอ็นดูน่าเอ็นดู แต่สิ่งที่อยากจะ present อีกอย่างก็คือนี่เลยครับลิงเก็บมะพร้าว แต่อย่าคิดว่าลิงทุกตัวในโลกจะเก็บได้เองโดยธรรมชาติหรือสัญชาตญาณนะครับของแบบนี้ต้องฝึกฝนโดยเริ่มจากการฝึกข้อมือของลิงปั่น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 มะพร้าวแบบที่เห็นนี่แหละครับ ถ้าปั่นจนหลุดได้จะให้ขึ้นต้นไหนก็สบายมาก และก่อนที่จะไปชมความหฤหรรษ์ของลิงแสนรู้ต้องขอวอร์มร่างกายกันสักนิดนะครับเริ่มจากการยกดัมเบล ต่อด้วยวิดพื้น one two three เฮ้อเอาแค่ three ก็พอแล้วล่ะลูก <laughs> อ๋อจะเปลี่ยนเป็นซิทอัพก็ไม่บอกแม่จัดมาเอ้าหุยเล่หุยเอ้าฮึบฮึบแม่มันช่างน่ารักน่ามันเขี้ยวซะจริงๆ
คือก็อย่างที่คุยมันต้องจ้ำจี้จ้ำไชเราต้องมันนั่งกำอยู่อย่างนี้ เป็นวันครึ่งวันแล้ววันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ก็ต้องทำอย่างนี้มะรืนนี้ก็ต้องทำอย่างนั้นอีกเดือนไม่ได้ต้อง2 เดือน ไม่ต้องทำให้ได้ บางครั้งนอนหลับไปแล้วลิงยังผูกอยู่ กับขาเนี่ยนะ ก็เดี๋ยวลุกขึ้นมาตื่นก็หัดกันเลยตื่นขึ้นมาก็หัดเลยเอาให้จนได้ คือมันเป็นชอบท้าทายพองานนี้สำเร็จปุ๊บ เอามันหัดเดินสองขาอีก พอมันเดินสองขาได้ทีนี้ก็หัดอย่างอื่นเพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆ
และต่อไปนี้คือ โชว์น่ารักที่จะทำให้คุณอมยิ้มกับการชูดบาสของเจ้าจิ๋ววัย9 ขวบที่ต้องขอบอกเลยว่าความแม่นจัดอยู่ในระดับทีมชาติว้า <laughs> ดูสิครับแค่ทักษะการจับบอลก็เท่แล้ว คราวนี้ถึงคราวที่เจ้าจิ๋วแต่ฝีมือไม่จิ๋วจะโชว์เลยล่ะครับ Show now 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โห ไม่ถึง1 นาทีได้ไปกว่า10 ลูกเก่งจริงๆเจ้าจิ๋วเจี๊ยกเจี๊ยกแหม แต่ความเจ๋งยังไม่จบเท่านี้ครับเรามาชมการชูตแบบสแลมดังกันบ้างว้า <laughs> รับรองว่าถ้าคุณเห็นแล้วต้องร้องว้าว <laughs> กับแป้นบาสที่มีความสูงราว2 เมตรเจ้าลิงจ๋อจะทำได้หรือไม่ จับตาชมให้ดีนะครับ one two three จำโอ้โห เป็นยังไงนะแม่นจริงๆ ถัดมากับโชว์ส่งท้ายที่รับรองได้ว่าคุณจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนอุปกรณ์ก็มีแค่เพียงป้ายไม้ระบุตัวเลข0 ถึง 9เรามาดูกันว่าเจ้าลักกี้จะมาทำอะไรกับป้ายไม้เหล่านี้ เมื่อวางป้ายพร้อมและเลขที่ออกก็คือ number 5 มาดูกันว่าเจ้าลักกี้จะหยิบถูกหรือไม่เอามาแล้วล่ะครับแน่แน่แน่มีลังเลเล็กน้อย ก้มลงไปหยิบแล้วครับ เฮ้ยโอ้ยความเลขลงแล้วแถมยังสลับสับเปลี่ยนไปมาอีกเอาแล้วสิครับเจ้าลักกี้แย่แน่ๆเลย <laughs> และภารกิจในครั้งนี้กับการเดินไปหยิบเลข7ที่ซึ่งไม่รู้ว่าอยู่ตำแหน่งไหน ผมก็ยังไม่รู้เลยอยู่ตรงไหน พอเดินประจำที่ลุงมุ้ยก็ปล่อยเชือกลง และมีการสับขาหลอกอีกนิดหน่อยว้าย เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าจะใช่เลข7หรือไม่ ไอ้ยา หยิบถูกได้ยังไงเนี่ยโอ้โห นายมันเทพชัดๆย้อนไปชมกันอีกสักครั้งนะครับในระหว่างที่เจ้าลักกี้หยิบตัวเลขในแต่ละครั้งลุงมุ้ยไม่ได้กระตุกเชือกหรือว่าส่งซิกแต่อย่างใดเจ้าลักกี้เขาทำได้เองโดยที่ลุงมุ้ยไม่ต้องบอกเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย
คืองานที่มันทำประจำอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันมันก็จะต้องทำได้อะ มันทำประจำอะ ผมทำอย่างนี้ผมก็ทำกับผมอย่างนี้ผมก็ทำกับผมอย่างนี้ทำมันจบ งานที่มันทำประจำ ก็อย่าทำเขาไปตามระบบของเขาทำไอ้นั่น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 เขาเราก็ไม่ต้องทำเพียงแต่ยื่นถือเชือกเฉยๆมันก็ทำคือลักษณะของไม้มันข้างหลังมันสังเกตปุ๊บเดียว ไม้มันก็ไม่เหมือนกันนะเนาะ แต่ละอันมันก็ไม่เหมือนกัน เหมาะซัดงี้มันก็รู้ละอันนี้เลขอะไรมันก็รู้ละ โดยที่เราไม่ต้องไปกระตุกต้องดึง
ถ้าคุณเห็นว่าลิงเก่งคนที่ฝึก ยิ่งเก่งกว่าหลายเท่าทั้งความอดทนและความพยายามที่เห็นได้อย่างชัดเจนว่ามาจากใจ เพื่อให้การโชว์ลิงนั้นสมบูรณ์แบบต้องขอสู่ฮก และยกให้พวกเขาขึ้นแท่นกระบี่มือหนึ่งในวันนี้แล้วล่ะครับ ปรมาจารย์สยบลิงจ๋อ
เฮ้ยมันทำได้ไงอะไม่รู้ได้ไงมันไม่วางสับ
พี่คม พี่คม
อะไร
VTR น่ะจบไปตั้งนานแล้ว กลับมาทำหน้าที่
ก็รู้แล้วว่าวิทยาจบแต่ว่ายังงงอยู่ไงเปียไงว่าลิงเนี่ยเขารู้ได้ยังไงไงว่าเลข1เลข2เลข3ขนาดวางเรียงสลับไปแล้วอ่ะก็ยังจับได้อ่ะไม่รู้ได้ยังไงอ่ะคือนึกถึงตัวเราเองนะคุณผู้ชมครับเราเด็กๆเนี่ยนะโอ้โหกว่าจะรู้เลข1เลข2เลข3บวกลบเนี่ยคุณพ่อคุณแม่คุณครูสอนตั้งหลายปีนะนี่ทำได้ยังไงอ่ะมันไม่น่าเชื่อ
จะว่าไปเนี่ยคุณลุงมุ้ยก็เก่งจริงๆนะที่อดทนสอนน้องลิงเนี่ยให้แสนรู้ขนาดนี้ได้
ใช่
แต่คุณลุงมุ้ยบอกเลยออกปากพูดเองเลยนะว่าลิงเนี่ยนะ สอนง่ายกว่าคนเยอะงี้เลย
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวพี่ต้องไปลองให้ลุงมุ้ยสอนดูนะจะได้รู้ว่ามันง่ายกว่าจริงหรือเปล่านะแต่ขอมาเรียนคุณผู้ชมครับใช้ความอดทนอย่างเดียวไม่ได้ครับใจต้องรักต้องชอบด้วยครับมันถึงจะทำสำเร็จครับเพราะฉะนั้นทำอะไรนะถ้าใจรักใจชอบนะสำเร็จแน่นอนครับ
ถูกต้อง
เฮ้ยเปียะคัน
ย้ำกับทุกท่านอีกรอบนะคะหากคุณผู้ชมไปพบคนเก่งมากความสามารถเนี่ยอย่าลืมถ่ายคลิปมาให้เราดูด้วยค่ะเผื่อจะมีรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้าน
ส่งมาได้เลยครับที่แฟนเพจรายการของเราครับ www.facebook.com/krabitv7 ครับ
ส่วนสัปดาห์หน้านะคะจะมีคนเก่งท่านไหนมาโชว์ความสามารถในโมเดลลิ่งกระบี่มือหนึ่งบ้างนั้นไปชมตัวอย่างกันเลย
จักกี้
กระบี่มือหนึ่งสัปดาห์หน้าพลาดไม่ได้กับสุดยอดโคบาลเมืองไทย ที่ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นเจ้าแห่งการปราบพยศวัวกระทิง เขาคือชายที่เกาะเกี่ยวและโลดแล่นอยู่บนหลังวัวได้นานเกินคนธรรมดา อึดและถึกกันต่อเนื่องกับสุดยอดความแข็งแกร่งเหนือคำบรรยาย เขาคือนายบุญทอง เจ้าของลีลาการโหนบ่าโดยการเกี่ยวเพียง2 นิ้ว และการวิดพื้นแขนเดียวที่โลกจะต้องตะลึงแบบนี้ ปิดท้ายกับศิลปะการแกะลายผม3 มิติที่จะมาโชว์ลวดลายแบบไม่ธรรมดา พร้อมเผยเทคนิคและความประณีตแบบที่คุณจะคาดไม่ถึง
ห้ามพลาดครับความบริหารรอคุณอยู่ทุกเที่ยงคืนวันจันทร์ช่อง 7 ครับ
และคุณจะได้พบกับยอดคนระดับมือหนึ่งในโมเดลลิ่งแห่งนี้
สัปดาห์หน้ากลับมาพบกับความสามารถเก่งกาจชนิดที่คาดไม่ถึงในรายการกระบี่มือหนึ่ง
กระบี่มือหนึ่งคืนนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย